สวัสดีมากครับ คิดไม่ออก Channel ร่วมกับอาเขต Run ขอพาทุกท่านเข้าชมการแข่งขันฟุตบอล UCL KMO Champions League ครั้งที่ 3 นะฮะ นั่นนี้เป็นการพบกันระหว่างคุณสุพรชัยผ่านสุขครับมาในทีม Swag the King พบกับคุณจรัญหมื่นพันในทีม Manchester United นัดแรกคุณสุภชัยชนะมา 6-0 นะครับ ถือว่าเป็นงานหินของคุณจรัญในนัดนี้เลย แต่ว่าไม่มีใครยอมกันอยู่แล้วนะครับสำหรับฟุตบอล KMO Champions League นะครับ เริ่มต้นมาคุณสุภชัยบุกเลยครับจังหวะนี้แม่สโคยังช่วยกันดักไว้ได้แต่ว่าเปิดมาติดรูเมนิเก้ครับเบียดแย่งบอลไว้ได้สวยครับจ่ายมาลูกนี้โอบาเมยองเข้าชาร์จครับจังหวะนี้กองหลังซ้อนดีครับบอลเลยมาถึงเดวิดเดเคอาครับเข้าทำไม่ถนัดครับโอ้โหเริ่มมาก็จัดหนักเลยฮะเบคแฮม ซิลวาจะโต้กลับจังหวะนี้โยนยาวขึ้นมากรีนวูดลูกนี้มาถึงบอลไหมไม่ถึงครับบอลลึกมาถึงโอลิเวอร์คานโอ้โห ยังเบียดมาได้ดีครับกองหลัง มาดินี่ครับลำเลียงบอลขึ้นมาส่งต่อให้กับเวียร่าจ่ายมาตรงกลางก็ติดเฟอร์นันด์ครับจังหวะนี้จ่ายมาให้กับซิวาลูกนี้มีพื้นที่แต่ว่าช้าไปนิดนึงครับทาลิสกาจ่ายมาโอบาเมยองจ่ายมาที่รุมเมนิเก้และคืนไปที่ทาลิสกาลูกนี้แทงทะลุช่องมาให้กับรุมเมนิเก้หลุดเดียวแบบนี้แตะหนึ่งจังหวะและยิงไม่มีเหลือครับจังหวะนี้ฮะ1-0 นาทีที่ 13 เท่านั้นเองครับทางฝั่งของคุณสุภชัยฮะ โอ้โห โดนโต้กลับไปกลับมาครับสุดท้ายจบสกอร์ได้เฉยครับ อย่าเพิ่งท้อครับคุณจรัญฮะ อยู่ในเกมต่อไปครับวันบิสก้าเปิดเข้ามาให้กับเฟอร์นันด์ลูกนี้ต่อมาสวยที่สโคครับ แรชฟอร์ด จับจังหวะนี้จ่ายให้กรีนวูดพลิกมาก็วันไดบังไว้ดีสวยฮะ รุมเมเนเก้จังหวะนี้เล่นชิงวันทูกับอัลบาเมยองและหลุดจังหวะนี้ครับกองหลัง3คนวิ่งไล่ไม่ทันแล้วกระชากเข้ามายิงลูกนี้ง่ายๆเลยครับ2-0ครับโอ้โหฮะ ห่างกันไม่ถึง10 นาทีครับจัดไป2ประตูแล้วทางฝั่งของคุณสุพรชัย โอ้หลุดมาเดียวๆแบบนี้ก็ไม่มีเหลือครับสำหรับโอบาเมยอง โอ้ไปใหญ่เลยฮะตอนนี้ <laughs> ต้องมีสมาธิกับเกมก่อนนะครับเอาตรงนี้ก่อนนะฮะสกอร์ผลได้เสียอย่าเพิ่งไปสนใจครับบอลมาอยู่ที่เดวิดเบคแฮม เปิดออกมาทางฝั่งของวันบิสก้ายังลำเลียงขึ้นบอลไม่ถนัดครับเดลิก แม็กไกวจ่ายมาทางฝั่งซ้ายเปลี่ยนแกนบ้างครับมาทางลูกชอจังหวะนี้จ่ายยาวขึ้นมาก็ติดกองหลังฮะ แม่วันไดดักบอล อารัน เวียร่าเปิดมาทางฝั่งซ้ายให้กับกองเต้จังหวะนี้จับบอลแล้วมองหาเพื่อนจ่ายมาติดแต่ว่ายังได้ต่อที่เวียร่าครับเปิดมาฝั่งขวาข้ามฟากมา จ่ายมาที่รูเมนิเก้จังหวะนี้จับยาวไปแล้วครับเดลิกตัดบอลไม่ได้โยนยาวลูกนี้มาก็ติดวันไดฮะกองเต้ เวียร่าจ่ายคืนเล่นชิงวันทูกับกองเต้นี่แหละฮะ จ่ายคืนแล้วลูกนี้มาที่ตาลิสกาครับจังหวะนี้จ่ายให้เวียร่าย้อนหลังไปแต่ยังกลับมาเล่นได้บอลเลยมาที่เดวิดเบคแฮมแล้วงงอะไรฮะนั่นน่ะ <laughs> เปิดข้ามฟ้ามาลูกนี้แม่นกับแรดฟอร์ดด้วยครับและจังหวะนี้จะบุกยังไงครับแรดฟอร์ดกระชากขึ้นมาแล้วเปิดประตูกลางให้กับกรีนวูดมีโอกาสสับไกลจังหวะนี้ติดเซฟครับโอ้โหยังไม่ได้ประตูครับโอลิเวอร์คานยืนดีกว่าฮะยังช่วยกันเคลียร์มาครับกองหลัง บอลมาอยู่ที่เวียร่าอาแลนเปิดขึ้นมาจังหวะนี้ตาลิสกาจ่ายทะลุช่องต่อมาที่รูมินิเก้จังหวะนี้สวยฮะกระชากบอลจังหวะนี้หลุดเดียวแล้วสั้นลูกนี้ไม่มีเหลือครับโอ้โหปล่อยพื้นที่ให้รูมินิเก้แบบนี้เสียหายครับแม่และความคมนี่ เป็นเลิศอยู่แล้วครับจังหวะนี้มาดูภาพช้ากันก่อนครับนี่ฮะ จ่ายออกมาแล้วพลิกบอลได้จังหวะนี้ก็เรียบร้อยครับกองหลังวิ่งงงไปไหนนั่นนะ <laughs> โอ้ โหฮะ ไม่ต้องนับสกอร์แล้วครับดูในเกมส์อย่างเดียวครับเอาใจช่วยคุณจารันนะฮะ เปิดบอลขึ้นมาทางฝั่งของสโคเดวิดเบคแฮม ซิลวา จ่ายมาให้กับเฟอร์นันด์ลูกนี้แทงมาให้กับกรีนวูดได้สวยครับและคืนจังหวะนี้พลิกมาและยิงได้ด้วยครับทางฝั่งของกรีนวูดฮะจบสกอร์ได้ครับแต่ว่าไม่เป็นประตูจังหวะนี้น่าเสียดายครับ โอลิเวอร์คานจ่ายสั้นขึ้นมาฟานได เปิดมาให้กับเซเนติจ่ายเข้ากลางให้กับเวียร่าเปิดขึ้นหน้ามาตาลิสกา จ่ายลูกนี้โอบาเมยองเล่นชิงกับกองเต้ครับแล้วชิปลูกนี้หลุดไปแล้วโอบาเมยองซัดจังหวะเดียวลูกนี้เป็นประตูครับโอ้โหไม่ต้องจับครับแล้วตีลังกาโชว์หนึ่งดอกอย่างกับซิโก้เมืองไทย <laughs> ลูกนี้ดูภาพช้าครับจ่ายคืนมาแล้วดูกองเต้ครับชิปจังหวะนี้ยกให้อย่างสวยครับโอ้โหเป็นตะกร้อที่360 องศาไปแล้วครับแหมเหลือเกินจริงๆครับลูกนี้ ไม่มีการดูภาพช้าให้ปวดใจครับ <laughs> เริ่มเกมกันใหม่ฮะ ยังไม่หมดครึ่งแรกครับสกอร์ในเกมอยู่ที่4-0แล้วก็จบเวลาในครึ่งเวลาแรกไปครับโอ้โหฮะ เอายังไงดีครับทางฝั่งของคุณจารันครับต้องมีสมาธิในเกมฮะและนี่ครับให้ดูแวบๆ <laughs> ผมก็พูดไม่ทันโอ้โหฮะ เอาใจช่วยคุณจารันให้ตีไข่แตกได้นะครับเรื่องผลสกอร์ได้เสียหรือเข้ารอบนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วฮะมาไกลมากแล้วนะครับ สู้ๆครับคุณจารันนะฮะแม็กไกวจ่ายลูกนี้มาก็พลาดง่ายๆครับโอบามายองดักอยู่แล้วก็ยังจ่ายครับและชิ่งมาลูกนี้รูมินิเก้หลุดแบบนี้ครับกระชากหนึ่งจังหวะและสั้นลูกนี้ไม่มีเหลือครับโอ้เริ่มต้นมาแค่3 นาทีฮะครึ่งเวลาหลัง โอ้ดูเดือดจริงๆครับรูมินิเก้ครับไม่มีอ่อนข้อให้นะฮะจังหวะนี้จ่ายมาแล้วกระชากทีที่หายเลยฮะยิงไปนี่ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์ครับโอ้โห5-0เข้าไปแล้วนะฮะเนี่ยยังไม่หมดเวลาเลยนะครับ ลุคชอ คลึงบอลอยู่ฮะจ่ายข้ามฟากขึ้นมาได้สวยครับ ลูกนี้บอลมาถึงกรีนวูดหนึ่งจังหวะและซัดด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โหครับเฉียวออกไปครับ ห่างปากประตูออกไปไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่าเดี๋ยวดูภาพช้านี่นะฮะจ่ายมาจังหวะนี้แล้วจับบอลได้สวยครับ first touch นี่สุดยอดมากแล้วยิงลูกนี้เกือบสามเหลี่ยมครับ โอ้หลุดกรอบออกไปนิดเดียวครับ แม่ หรือว่าคาน เล่นสั้นขึ้นมาครับ ทางฝั่งซ้ายมาลดินี่ เปิดขึ้นมาแม่นครับซานโดรแล้วลูกนี้โยนยาวขึ้นมาให้กับโอบาเมยองแต่ว่าผู้รักษาประตูออกมาตัดได้ดีครับเดวิดเดเกอา วางบอลมาให้เพื่อนจังหวะนี้วานบิสก้ามีพื้นที่และเปิดยาวลูกนี้แต่ว่าซานโดดักทางไปก่อนแล้วฮะออดินี่เก็บบอลไว้เล่นต่อได้คืนมาที่ซานโด แม่เล่นโชว์ลีลานิดหน่อยแล้วฮะจ่ายเข้ามาตรงกลางยังเล่นต่อได้ครับทาลิสก้ามองหาเพื่อนยึกยักจังหวะนี้โดนแย่งแต่บอลยังเข้าทางครับ ก็หาช่องเอาให้แน่ๆชัวร์ๆถึงจะจ่ายเลยครับ อัลลัน เซนเนติจังหวะนี้ ยังคลึงบอลคลองบอลมองหาเพื่อนและจ่ายจังหวะเปิดเข้ามาลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ดูฮะเล่นเหมือนไม่มีอะไรครับโอ้โหเอาให้แน่นอนแล้วสุดท้ายจ่ายได้และเป็นประตูครับแม่จังหวะนี้ ดูครับจ่ายขึ้นมาแล้วกองหลังงงฮะเผลอนิดเดียวโดนรูมิเนเก้กระโดดโฉบมงเข้าไปครับเป็นประตูฮะ6-0ครับโอ้โหไหลเป็นน้ำเลยฮะ ออสโคได้บอล จ่ายมาวานบิสซาก้า ตีไข่แตกได้ก็ยังดีครับคุณจรัญลูกนี้โยนยาวขึ้นมาได้สวยแต่ว่ากองหลังดักทางไว้ได้ดีครับจังหวะนี้ เปิดออกมากองเต้ เลี้ยงมาเองเลยครับจังหวะนี้ดูครับแล้วกองหลังก็ไม่กล้าเข้าพวดฮะจังหวะนี้โอ้หลอกจะจ่ายแต่ไม่จ่ายครับโอ้ดูแท็กติกครับลีลาแม่ชวนหัวร้อนได้ดีเหลือเกินครับคุณสุพรชัยจังหวะนี้ติดชึ่งฮะ อาลานจ่ายแต่ไม่จ่ายครับจังหวะนี้หลอกแล้วส่งสั้นมาที่เซนติแล้วเปิดสั้นมาลูกนี้โอบาเบยองวอลเล่ติดเซฟครับโอ้โหฮะช่วยเซฟไว้ได้แต่ยังเล่นต่อรุมไม่ได้เก้โมลูกนี้ชนเสาแล้วได้ซ้ำดาบ2โอ้โหลูกนี้ 3-4 ดาบครับก่อนจะได้ประตูฮะ ดูครับนี่ครับจักรยานอากาศสวยแล้วแต่เซฟสวยกว่าครับและเปิดมาโมงลูกนี้ชนคานสนั่นแต่ยังเด้งมาเข้าทางจนได้ครับโอ้ทั้งฝีมือทั้งดวงนี่มาพร้อมกันจริงๆฮะ7-0ครับไม่อยากนับสกอร์แล้วฮะจังหวะนี้ ออสโคครับ คืนมาให้กับเดลิกโยนมาลูกนี้ก็ไม่ยอมแพ้พยายามจะบุกอย่างต่อเนื่องครับแต่ว่ากองหลังนี่ยืนกันแน่นเหลือเกินทางฝั่งของคุณสุพรชัยจ่ายมาอีกแล้วจังหวะนี้หลุดมาอีกแล้วโอบาเมยองและเล่นชิงกับรูมินิเก้จังหวะนี้กองหลังไม่เอาแล้วฮะปล่อยให้ยิงลูกนี้เอาข้ามคานเฉยอะโอ้โห ลูกนี้ ยิงทิ้งยิงขว้างเฉยฮะ ก็คงไม่เน้นแล้วนะฮะสกอร์ห่างกันสักขนาดนี้นะครับแต่เกมยังไม่จบนะฮะคุณจรัญก็ใส่เต็มที่แล้วครับไม่มียั้งแล้วฮะ ก็เอาใจช่วยคุณจรัญให้ตีไข่แตกครับจังหวะนี้ก็ยังเป็นจังหวะได้บุกของทางฝั่งของสุพรชัยเล่นชิงวันทูจังหวะนี้กองกลางยิงยังช่วยบล็อกได้ทันครับกองหลัง แม่จะโดนประตูที่8เอานะฮะเนี่ยนอกจากตีไข่แตกไม่ได้แล้วฮะ เดลิกโยนยาวจังหวะนี้วันใดก็ตามเก็บไว้ได้ทันครับจ่ายมาง่ายๆกับมาลดินี่ เวียร่า อลัน ตาลิสกา โดมินิเก้เล่นชิงกับโอเมยองอีกแล้วครับ 2-0 หน้าแล้วลูกนี้ชนเสาเฉยอะโอ้โหตีไข่แตกไม่ได้แล้วจะโดนลูกที่8เอาง่ายๆนะฮะเนี่ยแล้วดูการประสานงานของ2กองหน้าครับแหมจังหวะนี้ วันทูสวยจริงๆครับถ้าเป็นประตูไปนี่อาจจะได้ประตูยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาลก็ได้นะฮะ เดวิดเดกาไม่สนใจครับโยนยาวขึ้นมาหวังตีไข่แตกให้ได้ครับ และส่งมาให้แรดฟอร์ดจังหวะนี้ยิงเลยครับติดกองหลังครับจังหวะนี้เซนติช่วยเคลียร์มา หมุนหนึ่งจังหวะแล้วมองหาเพื่อนครับโรเมนิเก้จ่ายมาวันนี้เวล่าได้บอลแล้วมองหาเพื่อนครับจ่ายมาที่โอบาเมยอง คลิกได้ด้วยแล้วส่งต่อเวลาลูกนี้เรียบร้อยหรือเปล่าไม่เข้าครับ <laughs> ดูฮะทำอะไรก็ดีไปหมดครับทางฝั่งของคุณจรัญฮะ โอ้โห ยิงโหดเหมือนโกรธเมียครับ เดียเปิดยาวขึ้นมาอยู่ในช่วงทดเวลาแล้วครับจังหวะนี้ฮะแหมแล้วดูฮะยังบุกต่อเนื่องครับรูมินิเก้โอบาเมยองพิงหนึ่งจังหวะแล้วจ่ายมาให้อาแลนชิงวันถูลูกนี้รูมินิเก้หลุดไปและจ่ายให้โอบาเมยองซัดลูกนี้ไม่เข้าครับยังช่วยเซฟไว้ได้ครับโอ้โห ไม่เน้นเลยฮะทางฝั่งของคุณสุพรชัยลูกนี้กะจะชิปข้ามหัวเอาเหนือนะครับแต่ว่า DKR ยังมาออกมาเร็วนะครับ ได้เป็นลูกเตะมุมอยู่ฮะ โยนเข้ากลางมาจังหวะนี้ช่วยบล็อกไม่ได้ทันครับแล้วฟาวไปแล้วฮะจังหวะนี้ โอ้โห แล้วโดนใบเหลืองไปด้วยนะฮะนั่นน่ะ มาโดนใบเหลืองในช่วงท้ายเกมครับเป็นใบเหลืองแรกของเกมด้วยนะฮะเนี่ย เปิดขึ้นมาก็หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหนัดนี้ต้องบอกว่า สู้ไม่ได้จริงๆต้องยอมรับนะครับแต่ก็เต็มที่เลยฮะสำหรับคุณจรัญนะครับสรุปผลนะครับคุณสุพรชัยผ่านสุขจริงๆฮะผ่านเข้ารอบไปด้วยประตูรวม13ประตูนะฮะโอ้โห แหมนี่ฟุตบอลหรือเป่ากบครับเนี่ย <laughs> โอเคจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับคู่นี้นะครับทางฝั่งของคุณสุพรชัยก็ได้ผ่านเข้ารอบไปนะฮะคู่ต่อไปจะเป็นคิวของใครติดตามได้นะครับทางคิดไม่ออก Channel แล้วก็อาเขต Run นะครับวันนี้ผมอาเขตลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ